สปกเป็นโฉนดมันเรียบร้อยเลยขายหมดไม่เหลือแล้วครับ นะชาวบ้านสมัยนี้ก็แปลกอย่าง นะรัฐบาลก็ให้ที่ดินก็แทนที่จะทำมาหากินสักพักมันขายดีกว่า ทำการเกษตรปลูกพืชปลูกหญ้าก็ไม่ได้กำไร นะขายทิ้งไปซะ รวยกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ อืมทุกวันนี้ประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองภาครัฐไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงไหมครับจริงครับ คือภาครัฐยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ เศรษฐาก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะเอ่อจะหลุดคดีหรือเปล่านะจะรอดไหมศาลรัฐธรรมนูญจะติดคุกไหมคือแค่นายกเศรษฐายังเอาตัวไม่รอด นะเศรษฐกิจก็ตกต่ำนะผมพูดทุกวันในเรื่องจริงนะครับตกต่ำจริงๆครับรัฐบาลทำไมไม่แถลงนะครับจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอะไรนอกจากแจกเงิน รัฐบาลเพื่อไทยมีแนวคิดอะไรในการที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจทุกวันนี้มันตกต่ำครับ นะทักษิณให้สัมภาษณ์บอกโอ้ยโควิดมาสามปีรัฐบาลนี้แก้ปัญหายาก นะพูดแค่นี้นะคุณทักษิณนะ นะก็แสดงให้เห็นว่าคุณก็ยังไม่มีความสามารถในแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ลูกน้องคุณเศรษฐาได้แก้ปัญหาได้แก้ไม่ได้ วันๆก็ลงพื้นที่ลงพื้นที่อย่างเดียวครับ ลงพื้นที่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเป็นข่าว พอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยประชาชนก็เห็นว่าเออนายกทำงานนะไปต่างประเทศ เอ่อนะครับใส่ผ้าขาวม้าบ้างอะไรบ้างประชุมนั่นประชุมนี่ก็เห็นว่านายกทำงาน นะครับแต่ว่าปรากฏว่าผลงานมันยังไม่มี อันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ว่าจะทำยังไงนะคุณทักษิณก็คุณก็เป็น พ่อของหัวหน้าพรรค นะแล้วคุณก็เป็นผู้ที่มีอำนาจจริงๆตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นคนมีอำนาจขนาดคุณลงพื้นที่ต่างจังหวัดไปงานศพคนขับรถ นะของคุณเนี่ย นะเอ่อผู้ว่ายังต้องมารับเลยผู้ว่าโคราชก็แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นบุคคลสำคัญโดยทั่วไปผู้ว่าจะมารับจะมาต้อนรับใครทำไม นะครับเพราะคุณทักษิณก็เป็นนักโทษฉายานักโทษเทวดา นะอยู่ระหว่างการพักโทษผู้ว่าก็ต้องไปรับ รัฐมนตรีก็ต้องไปคุณทักษิณไปที่ไหนก็ต้องมีรัฐมนตรีแล้วก็มีคุณสุวัจน์ นะคุณสุวัจน์ก็อดีตสสของโคราช แล้วก็คุณทักษิณก็พูดบนเวทีว่าจะเชิญสุวัจน์ นะเข้ามาเป็นคนสำคัญของพรรคเพื่อไทย นะโดยบอกว่าเชิญแทนลูก นะฟังแค่นี้ก็รู้แล้วลูกตัวเองก็คือนอมินีของตัวเองก็แค่นั้นแหละ ก็คือการใช้อำนาจ นะครับคือการใช้อำนาจผ่านลูกสาวตัวเองก็แต่งตั้งลูกสาวตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็บอกว่าชวนแทนลูกก็คือจะชวนสุวัจน์เข้าพรรคนโยบายของคุณทักษิณที่ได้เป็นนายกสมัยก่อน นะคะแนนนิยมต่างๆเนี่ยที่ได้มาก็เพราะอะไรไปรวมพรรคนู้นพรรคนี้อะไรมามันไม่ได้เกิดจากกระแสที่ประชาชนเขาเลือก ไม่เหมือนก้าวไกลก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้รวมพรรคอะไรเลย นะครับ ก้าวไกลเนี่ยเขานโยบายล้วนๆอุดมการณ์ล้วนๆแล้วไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยแตกต่างจากคุณทักษิณ คุณทักษิณมีเงินมีทองเป็นแสนล้าน แล้วก็เสร็จแล้วก็ นะไปเชิญชวนพวกนักการเมืองที่มีคะแนนนิยมอยู่แล้วพวกบ้านใหญ่ต่างๆเนี่ยเอามารวมอยู่ในพรรคเดียวกัน นะทำให้คะแนนนิยมเหนือคู่แข่งนะที่เขาเรียกว่าควบรวมพรรคจนรัฐธรรมนูญสมัยหลังๆของพวกทหารที่ยึดอำนาจเขาจึงห้ามควบรวมพรรค นะครับรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้ก็ห้ามควบรวมเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ย ถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนบ่มแก๊ส นะครับนะเวลาเขาหาสงหาเสียงอะไรเขาไม่ได้หาเสียงกับประชาชนเขาก็ไปดูอ้าวเฮ้ยคุณอยู่พรรคนั้นพรรคนี้อ้าวมาอยู่กับผมอ่ะมาอยู่กับผมผมดูแลให้ นะทุกสิ่งทุกอย่างผมดูแลคือคุณทักษิณที่เขาโตมาจากการรวบรวมพรรคเอาคนเก่งๆคนที่เป็นสสอยู่แล้วมาอยู่กับตัวเองคือไม่ใช่แบบก้าวไกลก้าวไกลนี่เขาไม่ต้องไปรวมเลยครับสสที่ลงสมัครในโนเนมทั้งนั้นไปดูเลย ลูกจ้างบ้างอะไรบ้าง แอล จี บี ที บ้างอะไรบ้างสสก้าวไกลส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครรู้จักชื่อเลย โนเนมหมด นะครับพรรคก้าวไกลนี่ขายนโยบายอย่างเดียว คนในพื้นที่แม้กระทั่งอย่างท้องที่ผมเนี่ยเนี่ยผมอยู่เนี่ยเขตอะไรเอ่อเขตคันนายาวเงี้ยเขตจตุจักรเงี้ยเขตบางกะปิผมไม่รู้เลยใครเป็นสสของพรรคก้าวไกลทั้งที่เราก็เลือกพรรคก้าวไกลแต่เราเลือกนโยบาย แต่ถ้าคุณทักษิณนี่เขาเอาคนไหนเก่งอะอนุทินมาเนวินมา สมศักดิ์มาเอ่อคนนั้นคนนี้มาเอามารวมอยู่กับตัวเองตัวเองก็ได้คะแนนนิยม นะเหมือนตกปลาในอ่างนะคนทั่วไปก็ตกปลาในแม่น้ำในทะเลทักษิณก็เงินเยอะก็ตกปลานะก็ไปเอาสสคนที่เป็นสสเก่าๆบ้านใหญ่มารวมตัวเองก็ได้เป็นนายก นี่คือวิธีการของ นายทุน นะครับ ก็เหมือนร้านสะดวกซื้อไอ้นะ ร้านสะดวกซื้อทุกวันเนี่ยมันก็ยึดกินหมดนะร้านโชห่วยไม่เหลือแล้ว แรกๆก็ขายแฟรนไชส์พอขายดีปุ๊บมันก็เป็นไงอ่ามันก็มีข้อมูลแล้วยอดขายดีมันก็ไปนะเอาร้านสะดวกซื้อตัวเองมาตั้งอยู่ตรงข้ามทำไปทำมาแฟรนไชส์ก็เป็นไงเจ๊ง นะครับเจ๊งหมดสุดท้ายก็กิจการทั้งหมดก็เป็นของมันนะครับก็ระบบเดียวกันนายนายทุนก็กินรวบ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเออวิธีการทำงานของคุณทักษิณก็เป็นไงก็เป็นลักษณะแบบนายทุน มีเงิน นะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ก็เดินสายหนัก นะครับเพื่อเรียกเรตติ้งให้พรรคเพื่อไทยเพราะว่าคุณเศรษฐาเรียกไม่ได้ นะเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าคุณเศรษฐาไม่มีอำนาจ อำนาจอยู่กับทักษิณ นะครับนะบ้านเมืองเราตอนนี้ก็กลับมายุคระบอบทักษิณเมื่อวานนี้คุณทักษิณก็ไปเปิดตัว แล้วก็ไปที่ย่าโมก็มีคนมาเชียร์แล้วก็มีคนมาด่าในเวลาเดียวกันก็เกิดความแตกแยกก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว นะระบอบทักษิณเก่ากลับมาพวกกปปสที่เคยขับไล่ก็ไม่พอใจทักษิณกลับมาเนี่ย นะเป็นนักโทษเทวดาไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวตอนนี้ความขัดแย้งก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว มีทั้งคนด่าคนอะไรต่างๆนะพอด่ากันหนักขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะมีคนประท้วงมากขึ้นเดี๋ยวทหารก็ออกมายึดอำนาจก็เหมือนเดิมเมืองไทยแม่งเดาอะไรไม่ยากเลยละครน้ำเน่า นะตอนนี้ก็ปล่อยให้ทักษิณไปนะปกครองประเทศไปก่อนสักพักเดี๋ยวก็เป็นไงก็จะมีพวกมาประท้วง พอประท้วงเสร็จก็ไปยึดอำนาจแม่งมีอยู่แค่นี้ประเทศเรา นะไอ้พวกทหารก็กลับมาเหมือนเดิมอีกก็แค่นั้นนะวนไปวนมา รัฐธรรมนูญก็แก้ นะออกแบบรัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วก็ยังไงก้าวไกลก็ยังชนะเอาแก้รัฐธรรมนูญใหม่ทำยังไงให้พวกนี้ไม่ต้องลงเลือกตั้งแพ้คดีไปหมดยุบพรรคแม่งทิ้งไปหรืออะไรก็ว่าไปสถานการณ์แม่งก็มีอยู่แค่นี้เมืองไทย น้ำเน่าวนไปวนมาประเทศเราไม่เจริญ ก็เพราะองค์กรอุบาทยึดอำนาจรัฐประหาร นะเอ่อคนโกงมีอำนาจ เอาคนโกงมาบริหารชาติบ้านเมืองแม่งวนไปวนมานะครับเนี่ยบ้านเมืองเราก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปสนใจเลยรัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเราเองอย่างผมก็ต้องทำมาหากินประหยัดมัธยัสถ์ นะใช้จ่ายตามอัตภาพ นะครับจนก็ต้องประหยัดไม่ใช่จนกินเหล้ากินเบียร์กินอะไรทุกวัน นะครับนะต้องประหยัด นะยุคนี้ประหยัดครับ นะนะครับประหยัดให้มากที่สุด นะแล้วก็หารายได้เสริม นะครับนะก็ฝากไว้นะครับอะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัด อดทนอดออม นะเพราะว่าตอนนี้ก็ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ลำบากรัฐบาลก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ วันๆก็แก้แต่ปัญหาตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะสี่สิบสวก็ยื่นถอดถอนเศรษฐาเศรษฐาก็ไปไง นะดันไปแต่งตั้ง คนที่มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วแต่ก็อย่างว่านะนะเศรษฐาก็ไม่มีอำนาจก็ต้องฟังทักษิณทักษิณก็บอกเฮ้ยพิชิตนี่มันเด็กกูนะ นะยังไงไงมึงก็ต้องแต่งตั้งไปอ่ะสุดท้ายซวยเลย นะครับไปแต่งตั้งคนที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมก็ซวยโดนสี่สิบสวเขายื่นถอดถอน พยานหลักฐานมันก็เป็นไงแน่นเลย นะครับในแง่กฎหมายนี่ถือว่าแน่นเลยนะ นะครับแน่นเลยก็ลำบากอะ โดยทั่วไปก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยก็ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกอะแต่อย่างว่า เดี๋ยวนี้เขาคุยกันเรื่องอะไรถ้าตกลงกันได้เอ่อคดีก็ยกฟ้องนะถ้าตกลงกันได้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา อัยการก็สั่งไม่ฟ้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ผมฟังแล้วบ้านเมืองยังไงนะ ผมฟังดูแล้วแปลกๆนะคดีของคุณทักษิณคดีของนายเศรษฐาเนี่ยถ้าตกลงกันได้ทุกอย่างเป็นไปตามดีลเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่คดีก็จะยกฟ้องเอ้ผมเห็นเขาพูดแบบนี้ผมดูแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมมันจะเป็นไปได้เลย ถ้าตกลงกันได้อัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องทักษิณมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทั้งๆที่อัยการสูงสุดคนเดิมก็สั่งฟ้องเออ อย่างนี้เราจะไปเชื่อมั่นตำรวจเชื่อมั่นปปช เชื่อมั่น อัยการได้หรือถ้าตกลงกันได้ก็เป็นไงจบหวานเจี๊ยบ นะครับ นะหวานเจี๊ยบเนียนกิ๊บอย่างนั้นหรือพี่น้องประชาชนเข้ามาดูพี่เดแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เออนะ ทำผิดหนีไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปีกลับมา คดีทุจริตสามคดีจากแปดปีเหลือหนึ่งปี นะนอนเอ่อโรงพยาบาลไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว มันมันทำได้หรือมันทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยอัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องมันขึ้นอยู่กับข้อตกลงหรือขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานครับพี่น้องครับ หรือว่าถ้าตกลงกันได้ยี่สิบเก้าพฤษภาก็สั่งไม่ฟ้องอย่างนั้นหรือ นะครับนะก็แสดงว่าคนใหญ่คนโตคนมีเส้นคนมีเงินคนรวยไม่ต้องติดคุกไม่ต้องไปถึงศาลหรือไม่อย่างไรนี่ผมแค่ตั้งประเด็นนะ ให้พี่น้องประชาชนว่าถ้าท่านเป็นคนจน ถ้าท่านถูกแจ้งข้อกล่าวหาท่านก็ต้องไปไงไปศาลแต่ถ้าท่านเป็นคนรวย ท่านก็สามารถไปตกลงกับผู้มีอำนาจได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้พี่น้องว่ายังไงนะครับ นะครับอ่าอืม นะครับเออนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามาเล่าสู่กันฟังรายการพี่เดเนี่ยเป็นรายการตลก นะปนสาระนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็แนวตลกแนวแซะแนวอะไรต่างๆใครชอบก็เข้ามาเนี่ยผมก็เปิดประเด็นเนี่ย ให้ถ้าเกิดเราเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคุณทักษิณเนี่ย ฮะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยพฤษภาเนี่ยนะ เอออัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวข้อตกลง เกี่ยวกับหลักฐานเกี่ยวกับอำนาจต่อรองหรือเกี่ยวกับอะไร นะแล้วบ้านเมืองเราจะไปคาดหวังอะไรได้ไหม เออน่าคิดนะ ผมก็ไม่รู้นะ สมัยนี้อะไรมีคดีความก็ ส่วนใหญ่ก็ต้องไปหาเส้น นะไปหาทนายก็ไปถามว่าเออทนายคุณมีเส้นไหม เฮ้ยคุณไม่มีเส้นผมไม่จ้างหรอก นะเพราะว่าคุณไม่มีเส้นเดี๋ยวคุณก็สู้คดีกันตามกติกาตามพยานหลักฐานนี่ไม่ไหวแล้วแพ้ ผมต้องการเส้น คุณรู้จักตำรวจไหมรู้จักอัยการรู้จักผู้พิพากษารู้จักเอ่อปปชไหมอะไรเนี่ยสมัยนี้มันเป็นไปแนวนั้น นะครับพี่น้องประชาชนเพราะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนฟังรายการพี่เดแล้วมันจะทำให้เราคิดว่า คนที่เล่นการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างๆไม่เห็นแก่ตัวเยอะ วันๆนี่มันก็เอาพรรคเอาพวกแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจข้าราชการมันก็ต้องรู้ว่าคนไหนแม่งมีประโยชน์กับพรรคมัน มันก็เลือกพวกนี้มาที่เขาเรียกว่าตั๋ว นะมีตั๋วปุ๊บเอ้ยกูอยากจะเป็นผู้กำกับที่นี่กูอยากจะเป็นผู้ว่าที่นี่ นะอย่างยุคนี้มันก็ต้องดูสิอ้าวใครดูแลมหาไทยก็อนุทินเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยก็ต้องดูเฮ้ยผู้ว่าอำนาจกู นะเพราะฉะนั้นทุก